She is the cause of earthquakes.
ตอนสักมันแสบๆอ่ะแต่ไอ้เฮียเนี่ยเจ็บไอ้เฮียเนี่ยร้อนๆอ่ะ ร้อนเลยอ่ะ ก็ feel คล้ายๆมึงเหมือนมึงโดนอะไรเผาๆอ่ะประมาณนั้นอะแต่ไม่ได้แบบ ร้อนขนาดนั้นนะแต่ก็ร้อนอ่ะ
If they haven't fled yet, they will soon enough. Could use some
ตอนแรกกูว่าจะไปเลเซอร์หน้าด้วยยัดแม่ทีกูโดนตรงจักรแล้ทีกูหยุดเลยไม่เอาเลยเฮียไว้ก่อน ตอนแรกจะเลเซอร์หนวดด้วย ตัดโดนเผาทีกูหยุดเลยเฮีย
If they haven't fled yet, they will soon enough. Could use some fun about now. I hear ya. When it swings, you better dodge. I can't stand losers. The wrath of the tide draws nigh.
แว็กไปก่อน แว็กไม่เอา
If they haven't fled yet, they will soon enough. Could use some fun about now. If they haven't fled yet, they will soon enough. I'll swing with the force of the tide.
เอาคือไปแล้วแท้เทคแคร์เด้อ
I'm done with you. I can't stand losers. You're not gonna be pretty when I'm done with you. Your epitaph will read, felt nothing but pain.
ป่าล่อคนสั่งมาล่อเฮียผู้ชายสัตว์
I'll never stop chasing them.
แล้วโดยรวมโอเคไหมก็โอเคอะมันยังวัดอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่ามันอันนี้มันเพิ่งทำครั้งแรกไงมันต้องทำ10 ครั้งอย่างต่ำเลเซอร์แต่ก็โอเค
You're not gonna be pretty.
ถ้าเลยเดี๋ยว
I'm gonna give you a reason.
อะไรกลางไม่ไหวเหรอหรือต้องเรียกเพื่อนอะ
มาเองไอ้เหี้ย
Stand losers. This will all end in pain. The wrath of the tide draws nigh. Your epitaph will read, felt nothing but pain. I'm gonna give you a reason to run. This will all end in pain. Could use some fun about now. I'll never stop chasing them. Could use some fun about now. I hear ya. I'll swing with the
เลเซอร์แล้วมันจะไม่ขึ้นอีกหรอใช่ถ้าสมมติว่าเลเซอร์จนแบบว่าแบบมันต้องหลายๆครั้งจริงๆนะคือแม่งจะไม่ขึ้นเลยเว้ยขนเหมือนขนหายไปเลยอะ
All end in pain.
Use some fun about now.
แบบมันจะขนอาจจะขึ้นแต่แบบว่าแบบอย่าง
Felt nothing.
แต่เท่าที่เห็นเท่าที่รู้จักคนที่เขาเลเซอร์อะ แบบเขาเดี๋ยวไอ้ที่นี่จะฆ่ากูละ
Where do I hit them?
เท่าที่รู้จักคนที่เลเซอร์ที่เขาเลเซอร์มาหลายครั้งคือแม่งไม่ขึ้นเลยเว้ยขนนะ
I'll swing with the force of the tide.
ไม่ขึ้นเลย แต่มันต้องทำแบบหลายครั้งแบบ เหี้ย
I'll never stop chasing them. You're not gonna be pretty when I'm done with you. Release the Kraken! You'd better die. I hear ya.
ขอเจอแม็กนัทหน่อยเฮีย
ศัตรูหายไป
If they haven't fled yet,
มีคนสะกิด
they will soon enough.
<laughs> ไม่มี Gravekeeper ช่วงนี้ เห็นคนหยิบมาเล่นเยอะตัวมันโกงกลางๆครับไม่ได้โกง Gravekeeper กลางๆ
I hear ya. Your cavalry felt nothing but pain. When it swings, you'd better dodge. This will all end in
Walk the plank.
The wrath of the tide draws nigh.
Take no prisoners. Let none survive.
I've had enough of these posers.
เอาความรู้เลยผมก็ไม่รู้เอา ก็นั่นแหละก็ถึงบอกไง ว่าโก
I'll never stop chasing them.
นกับเลเซอร์มันต่างกัน ให้ ยกตัวอย่างแบบว่าอันนี้
If they haven't fled yet, they will soon enough.
ก็ได้ เคยเห็นดาราปะ
Could use some fun about now.
ดาราฮอลลี วูดฝรั่งหรือว่าคนไทยที่เป็นนายแบบหรือว่าเฮียอะไรก็ได้เคยเห็นปะ
I'll never stop chasing them.
แบบที่เขา เอาโกนหนวดก็ได้
When it swings,
เห็นป่ะบางคนที่แบบว่าหน้าแม่ง ใสๆแบบใสเหี้ยๆเลยพวกนั้นนะคือเลเซอร์หมดเลยเว้ย คือแบบไม่มีขนตอแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
I'll never stop chasing them.
เพราะปกติเวลาโกน หนวดมันจะต้องมีตอเขียวๆเล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะ
Your felt nothing but
คือยังไงมันก็ต้องเห็นรอยโกนหนวดหน่อยๆอ่ะ แต่คือแบบพวกนั้นคือไม่มีเลยเว้ยเพราะว่าเลเซอร์ไง
You'd better If they haven't fled yet, they will soon enough.
น่าจะนึกออกอยู่เนาะเบียวเดี๋ยวครับเบียร์
The wrath of the tide draws nigh.
ตายดิครับแค่มันแรง
I'll never stop chasing them. If they haven't fled yet, they will soon enough.
เดี๋ยวเขาก็ด่ามึงไงไอ้หยางไอ้เหี้ย กูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ย
Swing with the force of the tide. Your cavalry felt nothing but pain.
ศัตรูหายไป
You'd better die.
ศัตรูหายไป
I hear ya. Release the Kraken! Gonna be pretty when I'm done with you.
เหี้ยเสียดายถ้าไถกูเวล 3แล้วแม่ง
I'll swing with the force of the tide.
ตายแล้ว ของ
I hear ya. I'll swing with the force of the tide. I hear ya.
ลูกเล่นแบบนั้นเลยเหรอเซอร์เนี่ย
I'll swing with the force of the tide.
เออ อุ้ยเฮีย
นึกว่าจะรอด
เออเฮียกระสุนแม่งลอยมาสิ
I'll never stop chasing them. I'll swing with the force of the tide.
I'm just getting started.
อื้อหือ
I hear ya. I'll never stop chasing them.
We be under siege.
If they haven't fled yet,
ไอ้พวกช้างเลิกมาแล้วเนี่ยช้าง
โอ้ ยังไม่จบเลยมันเลิกมาแล้วมันไปบ้านอื่นแล้วแต่มันก็มาแหละแต่ว่ามันไม่ได้มาบ้านผม
บ้านอื่นที่มันเป็นสวนไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วถ้าเวลาใช้งานมันจะไม่เสียเฮีย
ไปบ้านอื่นเฉยๆแต่ว่าแบบไม่ได้มาบ้านผมอะ
เลเซอร์แล้วขนจะขึ้นอีกไหมไม่ขึ้นแต่มันต้องเลเซอร์ตลอดนะประมาณ10 ครั้งขึ้นไป
They will soon enough.
ไม่ขึ้น
I'm gonna give you a reason to run.
แบบนี้ไม่ดีผมชอบแบบมีขนหน่อยๆก็แล้วแต่คนไงแต่กูรู้สึกว่า
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
กูรู้สึกว่าเวลาผู้ชายแบบมีกล้ามหุ่นดีๆใช่ไหมเวลาใส่เสื้อกล้ามเล่นเวทหรือว่าถอดเสื้อหรือว่าเฮียอะไรเวลา ยกจักรแลไม่มีขนแม่งดูแบบ แม่งดูหอมอะดูสะอาดอะไอ้เฮียนึกออกไหม
แย่แล้ว
ตัวจริงปะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยสวีป
คิดว่า
Backhanded.
ไปเซอร์ออกสนับหินเล็ก แล้วก็เอามาชกป่าเลย
Where do I hit them?
ขอ
Huh? I'll swing with the force of the tide.
พี่ฮันสาขนนักแสดงฝั่งอเมริกาเนียนจัด เลเซอร์ป่ะนั้นหรือไม่ก็กรรมพันธุ์ของฝรั่งเขาไม่มีบ้านนั้นนะไม่รู้อ่ะ
The wrath of the tide.
You faced a paragon and paid with your life.
I'll swing with the force of the tide.
ตัวปลอมนี่ตัวปลอมตัวจริงข้างหลังนั่น
Your cavalry felt nothing.
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้
อะไรเฮ้ย
Puzzle Box ใช่ไหมตอนนี้
เราตายจังอะ
All washed up.
Could use some fun about now. When it swings, you better
Walk the plank. Yo ho! The Legion have plundered a Hellborn tower.
Where do I hit them? I'll swing
ผมหมายถึงผู้หญิงที่ไม่มีขนผมว่ามันแปลกๆอ๋อ แล้วแต่คนชอบไหม ผมโกนขนรักแร้บ่อยกว่าผู้หญิงอีกแบบโกนแล้วมันสะอาดจริงออกคาถาฟ้าโกงไหมเก่งครับคาเคนคาถาฟ้าเก่งเก่ง เก่งฟาร์มไวด้วย
เสียวเสียว
เ
Nothing but pain.
ตัวอะไรวะ
พี่แอคดังมากเลยนะครับ เด็กแถวบ้านผมอายุ3 ขวบดูยันเช้าทุกวันเลย
ก็เฮียละ
Take that, you scurvy dogs!
ใช่เหรอ 3 ขวบก็เฮียละ โอ้
Where do I hit them?
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
I'll never stop chasing them.
เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
แล้วถ้าผมอยากเลเซอร์ แบบซูเปอร์
I've had enough of these posers.
แมนได้ผมต้องไปทำที่ไหนครับป๋า พอดีอยากไปยิงใส่ หีคนหลายใจ
I'll never stop chasing them.
มัน กูไม่รู้กูจะไปตอบยังไม่รู้ ครับ
If they haven't fled yet, they will soon enough.
ทราบ มาวิน น้ำป่าชอบผู้หญิงมีขนหรือไม่มีได้หมดเลยครับไม่ติดอะไร ก็ได้
I hear ya.
ได้หมดเลยไม่ติดอ่ะ
You're not gonna be pretty when
There be blood in these waters.
แบบไหนก็ได้
Where do I hit them?
แบบไหนก็ได้ไม่ติด
If they haven't fled yet,
ไปไหนมาพี่ป่วยครับป่วยไม่สบาย
they will soon enough. I'll never stop chasing them.
ใช่
If they haven't fled yet, they will soon enough.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันเอาสุด
There's some fun about now.
เฮ้ยกูโดนไหมนี่
We be under siege.
I'll swing with the force.
Shark food.
I'll never stop chasing them. I hear you. I'll never stop chasing them.
หายไปไหนวะ
If they haven't fled yet,
แถวนี้ น่าจะบอดนะ
they will soon enough. I'm gonna give you a reason to run. I'll swing with the force of the tide. The wrath of the tide draws nigh. I hear ya. If they haven't fled yet, they will soon enough. Release the Kraken!
Dead men tell no tales.
I can't stand.
ได้ puzzle box เลยเหรอ วะ
We be under siege. Take no prisoners.
ตั้งแต่เคนเลยเฮีย
Let none survive.
Where do I hit them? Huh? I hear ya. I've had enough of these posers. Your epitaph will read, felt nothing but pain. You're not gonna be pretty when I'm done with you.
ขอมาเลยเฮีย
Could use some fun about now.
เมื่อวานผมขอแซลมอนแล้วมึงจะไปขอกูไม่ได้มาเมื่อวานอ่ะ ผมไม่มีคนมาติดไหมติดติดสัตว์กูไม่ให้ผู้หญิงไอ้เฮีย
But yet, they will.
ไอเทมหยามเขาขอมาไอสัตว์
เออ ตายให้ก็ได้
หยามเฮียแล้วขอมา
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
Never stop chasing them. I'll swing with the force of the tide.
I'll never stop chasing them. I hear you.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
Dodge. You're not gonna be pretty when I'm through with you.
อุ๊ย
When it swings, you'd better dodge.
หลุดโลกเกินในกรุงเทพมี
Could use some fun about now.
กลิ่นพอด ไม่มีครับไม่มี มันจะไปมีทำเหี้ยอะไรกลิ่น นั้น
If they haven't fled yet, they will soon enough. I hear ya. Could use some fun about now. This will all end in pain. I'm gonna
ได้ได้ได้
สวยดิไปแล้วพี่
เออ กูหมามัน
I'll never stop chasing them. When it swings, you'd better dodge. The wrath of the tide draws nigh. Could use some fun about now.
ตัว โดเนทขนาดนี้ถ้าเล่นยาวๆจะได้ นี้เดือนไหนจะได้หมายถึงจะได้อะไรครับ ร้านมันก๊อปปี้
I hear ya.
ก๊อปดิเฮีย puzzle เนี่ย
Huh? If they haven't fled yet,
ไม่มีรี ลีที่เหมือนฆ่าไม่ได้เลยนะ
they will soon enough.
เอาจริงชนกด puzzle แม่ง burst ไปตาย
I'll never stop chasing them. I hear ya. If they haven't fled yet, they will soon enough. I've had enough of these posers.
Ah, you certainly aren't dull.
Take no prisoners!
I'll never stop chasing them.
Let none survive!
ข้างหลังข้างหลัง
Juice is loose. With the force of the tide. Could use some fun about now. If they haven't fled yet,
Someone's all washed up.
they will soon enough. I'll never stop chasing them. I'll swing with the force of the tide. Could use some fun about now. I'll swing with the force of the tide.
ได้นอนไง สวัสดีครับคุณมิก สวัสดีครับ
If they haven't fled yet, they will soon enough.
พี่เคยฟัง เพลง My Name is Brian ไหม
Could use some fun about now.
เคยเคย เคย โจ๊กไอศครีมใช่ไหมเคยฟังผ่านๆอยู่ ช่วงนี้กูถ่าย
I hear you.
TikTok กูเจอแต่เพลงโกลเด้นอ่ะ
If they haven't fled yet, they will soon enough. I've had enough of these posers.
กูเจอแต่เพลงโกลเด้นอ่ะมีใครฟังวะ
I'm gonna give you a reason to run.
กูถ่ายกู เลื่อน TikTok ไงกูเจอแต่กูโกลเด้นแบบขึ้นมารัวๆเลย
Could use some fun about now.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
I hear you. You're not gonna be pretty when I'm done with you. I've had enough of these posers.
I'm gonna give you a reason to run.
Walk the plank. Someone's all washed up.
แม่งก๊อปได้เป็น เรื่อง
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
วางไม่ติดด้วยเมื่อกี้จะติดคีปไอ้สัส
Gonna be pretty when I'm done with you. Swing, you better die. One about now.
A Hellborn barracks has been sacked.
พี่ครับเอาตัวอะไรไปซับแฟนดี
A Hellborn barracks has been sacked.
Could use some fun
ตัวที่ออกคาราฟ้าได้ครับรักตัวที่แบบเป็นซับแล้วออกคาราฟ้าได้อะ
with the force of the tide.
แอนโด
Take no prisoners! Let none survive!
แอนโดตัวที่ออกคาราฟ้าได้เร็วๆให้แฟนแบบออกคาราฟ้าชิ้นแรก ได้อะ
Could use some fun about
แอนโดกบก็ได้กบก็ออกคาราฟ้าได้ตัวอะไรวะ
I'll never stop chasing them.
วินดี้วินดี้ก็ออกคาราฟ้าได้
If they haven't fled yet, they will soon enough.
ง่ายๆตัวที่มันออกคาราฟ้าได้อะออกให้ แฟนอะ
I'll never stop chasing them.
ไอจีพี่ชื่อแอคอิทเรียวครับแอคอิทเรียว
If they haven't fled yet, they will soon enough. I hear ya. I'll swing with the force of the tide. I'm gonna give you a reason to run. I can't stand losers.
Take that, you scurvy dogs! Someone's all washed up.
Swing with the force of the tide.
อ่ะมันตี puzzle กูแตกแล้ววะนะ
If they haven't fled yet,
เคนเก่งกว่า Puzzlebox อะถ้าใช้วัดกับ
they will soon enough.
Kraken นะ ตอนที่กูเล่นคือรู้สึกว่าเคนเก่งกว่า
I hear ya. You're not gonna be pretty when I'm done with you. This will all end in pain. I'll swing with the force of the tide.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
Champion of the Paragon.
The wrath of the tide draws nigh.
A Hellborn barracks has been sacked. A Hellborn barracks has been sacked. We be under siege.
เดดวูดยังโดนไม้แรงตาม damage อยู่ไหมครับใช่ครับใช่
I'll never stop chasing them.
ดาแมนนี่คือตัว bug วงการซับไหม <coughs> ไม่นะ
If they haven't fled yet, they will soon enough.
bug เห รอ อืม
There be blood in these waters.
ผมว่าไม่นะ แพนด้า puzzle ผมว่า ไอ้เหี้ยไปแพนด้า puzzle น่ะ ก็ไม่ช่วยอะไรบ้างเกมนี้เหรอไม่ได้ช่วยอะไรช่วยเขาขอมาเลยออก เขาขอมาเลยออกครับจะเป็นหัวขอมาให้ออก
The Legion have plundered a Hellborn tower.
I hear ya. If they haven't fled yet, they will soon enough. I hear ya. This will all end in pain.
Bathe in the bloodstone.
The Legion have plundered a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been sacked. A Hellborn barracks has been sacked.
Bathe in the bloodstone.
เต็มหรือยังเต็มอยู่ครับเต็มอยู่ ทีมงานป่าเมม ไม่รู้ ไอ้เหี้ยตัวเมมเนี่ยไอ้เหี้ยกิเน็กเนี่ยเหี้ยหยางไงสัตว์
When it swings, you'd better dodge.
ยังมีตัวจริงตัวน้อย
I'll swing with the force of the tide. If they haven't fled yet, they will. Could use some fun about now. Release the Kraken! Yet, they will.
Shark food!
Wrath of the tide
The Legion.